สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เรื่องราวในวันนี้เรามีผลไม้ดีๆ10อย่างสำหรับคนเป็นโรคเบาหวานทานได้ และคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักก็กินได้ดีเช่นกัน เพราะผลไม้ที่จะแนะนำนี้จะมีน้ำตาลต่ำค่ะ และมีเส้นใยอาหารที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรา เราควรจะเลือกผลไม้อะไรกินดี เพื่อไม่ให้ได้รับน้ำตาลเยอะเกินไปที่ส่งผลต่อสุขภาพของเราค่ะ ทางเราได้เตรียมข้อมูลผลไม้ดีๆที่เหมาะกับคนเป็นโรคเบาหวาน หรือต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดมาให้แล้วนะคะ รับรองอร่อยทุกอย่างแน่นอน เลือกกินกันได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ผลไม้ที่จะแนะนำมีดังนี้เลยค่ะ ข้อที่1 ชมพู่ค่ะ ชมพู่เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำและมีเส้นใยอาหาร และมีประโยชน์ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงโรคไขมันอุดตันเส้นเลือด โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และยังป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วยค่ะ ปริมาณในการรับประทาน ถ้าเป็นลูกเล็กทานได้ครั้งละ 1-2 ผล ถ้าลูกใหญ่ก็ 1 ผลค่ะ ข้อที่2 ฝรั่งค่ะ ฝรั่งขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก จัดเป็นผลไม้ลดน้ำหนัก เพราะให้พลังงานน้อย ป้องกันโรคท้องผูก โรคหวัด โรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันความดันโลหิตสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส และยังเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้อีกด้วย ปริมาณในการรับประทาน ลูกใหญ่ทานครึ่งผลค่ะ ถ้าเป็นลูกเล็กทานได้1ผลเลยค่ะ ข้อที่3 แอปเปิลค่ะ แอปเปิลแนะนำเป็นแอปเปิลสีเขียว น้ำตาลจะต่ำกว่าสีแดงนะคะ แต่สีแดงก็ยังทานได้อยู่เช่นกันค่ะ ถือเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำแล้ว ยังมีเส้นใยอาหารสูง เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และมีผลวิจัยว่าอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคเบาหวาน ปริมาณในการรับประทานครั้งละ1ผล หากลูกใหญ่มากก็ทานครึ่งผลค่ะ 4 แตงไทยค่ะ แตงไทยถือเป็นผลไม้ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำเหมาะกับคนเป็นเบาหวาน หรือคนต้องการลดน้ำหนัก แถมกินแล้วยังชื่นใจมากอีกด้วยนะคะ ในเนื้อแตงไทยน้ำหนัก 100 กรัม หรือปริมาณ 10 ชิ้นพอดีคำ จะมีน้ำตาลอยู่ 2.5 กรัม หรือ 0.6 ช้อนชาค่ะ แนะนำให้ทานได้เลยนะคะ ข้อที่ 5 แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน เพราะมีสารชื่อว่ามิวซิเลจช่วยควบคุมระดับกลูโคสผู้ที่เป็นเบาหวานได้ค่ะ และยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียนกระจ่างใส ลดโอกาสในการเกิดสิว ช่วยดับกระหาย เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และยังช่วยลดน้ำหนัก ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และมีเส้นใยอาหารสูง ช่วยให้ขับถ่ายคล่อง ปริมาณในการรับประทานไม่เกิน 5 ชิ้นพอดีคำ หรือเศษ1/4ผลค่ะ ข้อที่ 6 ส้มโอ ส้มโอเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซี และมีเส้นใยอาหารสูง และยังมีสารฟลาโวนอยด์ที่ช่วยในการสร้างความสมดุลให้แก่ฮอร์โมนอินซูลิน และระดับน้ำตาลในเลือด จากการศึกษาพบว่ากินส้มโอ 1-2 กลีบต่อวัน จะสามารถช่วยลดอัตราเสี่ยงในการลุกลามของโรคเบาหวานได้ และส้มอื่นๆ เช่นส้มเช้งก็มีน้ำตาลต่ำ แนะนำให้รับประทานได้ ส่วนส้มอื่นๆก็ยังทานได้เช่นกันค่ะ ส่วนปริมาณในการรับประทาน ถ้าเป็นส้มโอทาน 1-2 กลีบต่อวันค่ะ หากเป็นส้มชนิดอื่น ลูกขนาดกลางจะทานได้ 1 ผล ถ้าลูกขนาดเล็ก 1-2 ผลค่ะ เราไม่แนะนำให้ซื้อแบบคั้นหรือแบบกล่องมารับประทานนะคะ เพราะจะได้รับน้ำตาลเกินไป เพราะว่าใช้ส้มหลายลูกกว่าจะได้น้ำส้ม 1 แก้ว ซึ่งจะทำให้เราได้รับน้ำตาลมากเกินไปค่ะ ข้อที่ 7 มะม่วงดิบค่ะ มะม่วงดิบทุกชนิด คนเป็นโรคเบาหวานทานได้นะคะ ทั้งมะม่วงเขียวเสวย มะม่วงแรด มะม่วงน้ำดอกไม้ ล้วนเป็นแหล่งรวมวิตามินแร่ธาตุที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงยังพบวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างคอลลาเจน และมีสารโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง ในมะม่วงดิบเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย เหมาะกับผู้ควบคุมน้ำตาลในเลือด ควรรับประทานเพียงครึ่งผล และไม่ควรทานกับน้ำปลาหวาน หรือจิ้มกับน้ำตาลนะคะ ข้อที่ 8 สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีค่าดูดซึมน้ำตาลต่ำ หรือค่า glycemic index ต่ำ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน หรือควบคุมน้ำตาลในเลือด เพราะอุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินมากมาย เช่น วิตามินซี วิตามินเอ วิตามินบีรวม เส้นใยอาหารเยอะมากค่ะ และยังช่วยในการมองเห็น ต้านมะเร็ง ลดริ้วรอย บำรุงผิวพรรณ เป็นผลไม้ที่ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หรือต้องการลดน้ำตาลในเลือด มีรสชาติอร่อยแถมประโยชน์สูงมากค่ะ การรับประทานลูกขนาดกลางปกติ รับประทานครั้งละ 6-8 ลูก ถ้าลูกใหญ่มากก็ปรับลดลงนะคะ ข้อที่ 9 สาลี่ค่ะ สาลี่เป็นผลไม้ที่มีรสหวานอ่อนๆ อร่อย รับประทานง่าย โดยสาลี่ 100 กรัม หรือไม่เกิน 1 ผลเล็ก จะมีน้ำตาลเพียง 1.7 ถึง 2.4 ช้อนชา ตามแต่สายพันธุ์ พร้อมกับประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย ช่วยย่อยอาหาร ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรค ช่วยลดความดันโลหิตเป็นต้นค่ะ ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดทานได้นะคะ ปริมาณในการรับประทานผลขนาดกลาง 1 ผลค่ะ ผลไม้อย่างสุดท้ายที่จะแนะนำคืออะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานมาก มีประโยชน์มากมาย เพราะไขมันในอะโวคาโดเป็นไขมันไม่อิ่มตัว และละลายน้ำได้ จึงช่วยชะลอการย่อยอาหาร ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังการกินอาหาร ผู้ป่วยโรคเบาหวานจึงกินผลไม้ชนิดนี้ได้ค่ะ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน หรือคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ และในอะโวคาโดยังมีประโยชน์มากมาย ช่วยบำรุงสมองให้ไบรท์อยู่เสมอ อะโวคาโดมีกรดโอเลอิก ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบประสาทและสมอง และจะช่วยชะลอลดเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมได้ นอกจากนี้ยังมีเส้นใยอาหาร ซึ่งช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย หมดปัญหาเรื่องท้องผูกเลยค่ะ ถึงผลไม้จะมีประโยชน์ แต่ก็มีข้อควรระวังเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับการรับประทานผลไม้ลดน้ำตาล มีข้อควรระวังดังนี้ค่ะ ข้อแรก หลีกเลี่ยงการกินผลไม้เยอะจนเกินไป เพราะน้ำตาลอาจขึ้นสูงปรี๊ดขึ้นได้ค่ะ ควรควบคุมการกินในปริมาณที่เหมาะสม ถึงแม้จะเป็นผลไม้ที่น้ำตาลต่ำก็ตาม กินเยอะก็ให้โทษได้ค่ะ อย่างที่สอง ควรทานเป็นผลไม้สด ไม่ควรทานแบบคั้นน้ำค่ะ ถ้าคั้นน้ำจะใช้ผลไม้เยอะกว่า กว่าจะได้เป็นน้ำผลไม้ 1 แก้ว ซึ่งจะได้รับน้ำตาลมากเกินไป และควรงดผลไม้แปรรูป แช่อิ่ม ตากแห้งด้วยนะคะ ผลไม้ทั้ง 10 ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำค่ะ ทานชนิดไหนก็ได้ เพื่อนๆได้เล็งกันแล้วใช่ไหมคะ ทราบแล้วก็รีบหามาตุนไว้ทานกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ